แทบช็อก โอนิกิพาฟรอนตาเล่บุกไปแพ้ทีมน้องใหม่ ด้านแฟนบอลเริ่มเดือด หลังชนาธิปที่ฟอร์มดีแต่ไม่มีชื่อ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ FM Comment จะขอพาเพื่อนๆไปส่องดูความคิดเห็นและมุมมองของแฟนบอลชาวญี่ปุ่น ของทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่กันสักหน่อยครับ หลังจากที่ทีมรักของพวกเขานั้นทำผลงานได้น่าผิดหวังโดยการบุกไปแพ้ทีมน้องใหม่ อย่างไอบิเลกนิงาตะในสกอร์1-0 และดูเหมือนว่าแฟนบอลหลายคน เริ่มที่จะไม่ค่อยพอใจกับผลงานของทีมโดยรวมสักเท่าไหร่ หลังจากที่ทีมใหญ่ระดับเต็งแชมป์เจลีกของพวกเขานั้น สามารถเก็บได้เพียง 4 แต้มจาก 4 นัด และประเด็นที่น่าสนใจในเกมนัดนี้ นั่นก็คือการไร้ชื่อนักเตะไทยอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์เพราะหลังจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้น ชนาธิปเพิ่งจะได้รับโอกาสในการลงเป็นตัวจริงในเกมบอลถ้วยลูวานคัพในวันพุธที่ผ่านมา โดยเป็นเกมที่ฟรอนตาเล่ต้องบุกไปเยือนทีมชิมิสึเอสพลัส ซึ่งในเกมดังกล่าวเจ้าตัวเพิ่งจะโชว์ฟอร์มดีในเกมบอลถ้วย โดยการซัดไป 1 ประตูพร้อมกับผลงานที่ยอดเยี่ยมในเกมวันนั้น ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมรุกออกบอลสั้นยาวหรือลูก killer pass จ่ายบอลแทงทะลุช่องในจังหวะต่างๆ ชนาธิปก็แทบจะงัดฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาหมดแล้วในเกมดังกล่าว และนั่นจึงทำให้แฟนบอลหลายคนคาดหวังไว้ว่าด้วยฟอร์มแบบนี้ของชนาธิปโค้ชโอนิกิก็น่าจะกลับมาลองใช้บริการชนาธิปอีกครั้งในศึกเจลีกของเกมวันเสาร์นี้ และสุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นครับ เมื่อทางสโมสรได้ออกมาประกาศ 11 ผู้เล่นตัวจริงก่อนเกมดวลกับอาเบเลกนิงาตะ ปรากฏว่าในรายชื่อนักเตะดังกล่าว ไม่มีชื่อของชนาธิปทั้งในผู้เล่นตัวจริงหรือตัวสำรอง และจากตรงนี้ก็ส่งผลให้ชนาธิปยังคงไม่ได้รับโอกาสในเกมเจลีกอย่างต่อเนื่องเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกัน ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆ ก็ดูเหมือนว่าจะใจร้ายกับเจ้าเจไปหน่อยครับ เพราะนัดล่าสุดในเกมบอลถ้วยนั้น เจ้าตัวก็แทบจะเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในเกมวันนั้น และก็ดูเหมือนว่าโมเมนตัมความมั่นใจทุกอย่างจะเริ่มกลับมาเพื่อแย่งในตำแหน่งตัวหลักอีกครั้ง ถ้าอ้างอิงจากฟอร์มล่าสุด แต่ถึงอย่างนั้นโค้ชโอนิกิยังคงที่จะมองชนาธิปเป็นตัวเลือกท้ายๆอยู่ดีครับ เพราะถูกมองว่าไม่เข้ากับระบบแท็กติกของตัวเอง เนื่องจากหลายคนได้วิเคราะห์ว่ากองกลางของโอนิกิต้องมีเกมรุกที่ดุดัน และมีเกมรับที่เหนียวแน่นตามสไตล์แผน 4-3-3 แต่ถ้าหากเรามาดูนักเตะในตำแหน่งแดนกลางของฟรอนตาเล่ที่โอนิกิชอบใช้เป็นประจำในตอนนี้ อย่างเรียวตะโอชิมะ ยาสุโตะวากิซากะ และไดยะโทโนะ ซึ่งถ้าดูจากฟอร์มของผู้เล่นเหล่านี้ในปัจจุบัน ก็แทบจะไม่ได้มีฟอร์มที่โดดเด่นและแตกต่างไปจากชนาธิปเลยครับ โดยเฉพาะโอชิมะกับวากิซากะในตอนนี้ เกมรับแทงเป็นหลุด และแถมเกมรุกในช่วงหลังของสองคนนี้ก็ดูจะธรรมดาไปมาก จนบ่อยครั้งทั้งสองคนมักจะถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งเวลาหลังอยู่เสมอ แต่ถึงอย่างนั้นโค้ชโอนิกิยังคงเลือกที่จะใช้ผู้เล่นกลุ่มนี้อยู่เหมือนเดิม เนื่องจากอาศัยแท็กติกที่ว่าเป็นกลุ่มผู้เล่นที่เคยประสบความสำเร็จกับสโมสร บวกกับแท็กติกเดิมๆที่เคยเล่นร่วมกันมาอย่างยาวนาน แต่ทว่าในตอนนี้ดูเหมือนแท็กติกของโอนิกิจะถูกคู่แข่งจับทางได้หมดแล้วครับ ซึ่งยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆในเกมนี้ จะสังเกตได้ว่าไอเบเลกนิงาตะ พวกเขาเลือกที่จะมาใช้ระบบ pressing เร็วใส่ฟรอนตาเล่ โดยที่ไม่ปล่อยให้ผู้เล่นของฟรอนตาเล่ได้ครองเกมหรือเคาะบอลไว้นานเลยครับ ซึ่งบ่อยครั้งไอเบเลกพวกเขาจะเลือกใช้วิธีการบีบเข้าบอลเร็วแล้วรอดักอ่านจังหวะเพื่อรอทำเกมโต้กลับแบบไม่ใช้โอกาสเปลือง ซึ่งถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆในวิธีการเล่นของไอเบเลกนิงาตะในเกมนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็น pattern เดียวกันกับมารินอสเลยครับ ซึ่งวิธีดังกล่าวมันก็ได้ผลสำหรับพวกเขาด้วย จนสุดท้ายจบเกมก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอาบิเลกนิงาตะเลยครับ ที่สามารถล้มยักษ์ฟอนตาเล่ได้แบบช็อกแฟนบอลคาวาซากิในสกอร์1-0 และนั่นจึงทำให้แฟนบอลของฟอนตาเล่เริ่มออกมาพูดถึงการทำงานที่ดูจะตันไปหมดของโอนิกิ ที่พร้อมจะแพ้หรือเสมอให้กับทุกทีมในศึกเจลีกในฤดูกาลนี้ บวกกับชนาธิปครับ ที่เพิ่งจะมีฟอร์มที่ดีในเกมบอลถ้วยแต่กลับไม่ได้รับโอกาสในการมีชื่อในบอลลีก ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลชาวญี่ปุ่นพวกเขาจะมีมุมมองและมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปฟังความคิดเห็นบางส่วนจากพวกเขากันดูเลยดีกว่าครับ โดยแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนแรกก็ได้ออกมาพูดถึงหลังเกมนี้หากมีชนาธิปว่า ฉันคิดว่าถ้าหากโอนิกิใช้ประโยชน์จากชนาธิปในเกมนี้ แนวรุกของเราจะมีความอันตรายมากกว่านี้ และคนต่อมาก็ได้มาพูดถึงความรู้สึกของแฟนบอลชาวไทย หลังเกมฟอนตาเล่พ่ายแพ้ให้กับนิงาตะว่า คนไทยที่เชียร์ชนาธิปพวกเขาคงจะเดือดและหัวเราะเยาะใส่ฟอนตาเล่ในเกมนี้ และคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากเห็นชนาธิปได้ลงสนามในเกมนี้ว่า ฉันอยากเห็นลูกเล่นใหม่ๆในแดนกลางของเรา ดังนั้นได้โปรดโอนิกิจงใช้เขาในเกมลีกในนัดต่อไป เราควรใช้ชนาธิป เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวถึงชนาธิปต่อไปว่า เกมนี้มันเป็นเกมที่ยากมาก และฉันคิดว่าเราน่าจะใช้ชนาธิปเพื่อให้ตำแหน่งในแดนกลางของเราให้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากกว่านี้หน่อย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาพูดถึงรูปเกมของหลังเกมนี้สั้นๆว่า ฉันไม่เห็นเกมที่น่าเบื่อแบบนี้ของฟอนตาเล่มานานแล้ว ได้โปรดใช้ชนาธิปเถอะ และคนต่อมาก็ได้มาพูดถึงนักเตะที่น่าจะเข้าขามากที่สุดกับมาซินโยว่า ช่องว่างระหว่างโอชิมะกับมาซินโยในเกมนี้ถูกปิดตาย ฉันรู้สึกว่าถ้าหากเป็นชนาธิปกับมาซินโยจะดูเข้าขากันได้ดีกว่านี้ แต่ โดยคนต่อมาก็ได้มาพูดถึงโอชิมะหลังได้รับอาการบาดเจ็บในเกมนี้ตั้งแต่ครึ่งแรกว่า เรียวตะโอชิมะได้รับอาการบาดเจ็บอีกแล้ว โอกาสของชนาธิปมาแล้ว เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาพูดถึงความรู้สึกหลังเรียวตะโอชิมะได้รับอาการบาดเจ็บในเกมนี้ว่า พูดตามตรง ฉันไม่คิดว่าการจากหายไปของโอชิมะจะทำให้ฉันรู้สึกกังวล เพราะฉันคิดว่าเรามีกองกลางมากพอที่จะลงมาทดแทนกันได้ อย่างเช่นชนาธิปเขาควรหลุดออกมาจากชุดสำรองได้แล้ว และคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นกับการอยากเห็นชนาธิปได้ลงในเกมลีกว่า ฉันคิดว่าเกมรับของเรานั้นมีความผิดพลาดบ่อยมาก และฉันมั่นใจว่าในเกมลีก2นัดที่ผ่านมาจะมีรายชื่อของชนาธิปแต่ก็ไม่ และคนต่อมาก็ได้มาถามด้วยความสงสัยที่ชนาธิปไม่มีชื่อในเกมลีกว่า ฉันสงสัยว่าชนาธิปจะได้เล่นในเกมบอลถ้วยลูวานคัพแบบเต็มตัวหรือเปล่า เพราะในลีกเขาแทบไม่มีชื่อเลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาพูดถึงฟอร์มของชนาธิปในเกมบอลถ้วยว่า ชนาธิปเขาสามารถทำประตูได้ในเกมลูวานคัพแต่เกมลีกแม้แต่สำรองยังไม่มีชื่อ มันดูเลวร้าย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นที่คล้ายกันกับเม้นเมื่อสักครู่ว่า มันน่าเจ็บใจที่ชนาธิปไม่สามารถมีชื่อในเกมนี้ได้ แม้ว่าเขาจะยิงประตูได้ดีในเกมบอลถ้วยก็ตาม และคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า สภาพทีมแย่แบบนี้ ชนาธิปยังไม่มีชื่อเป็นผู้เล่นในม้านั่งสำรองอีกหรอ และคนต่อมาก็ได้มาพูดถึงมุมมองของตัวเองเกี่ยวกับการไร้ชื่อของชนาธิปว่า ฉันว่าชนาธิปไม่ใช่ความต้องการของโอนิกิตั้งแต่แรก เพราะโดยพื้นฐานแล้ว ชนาธิปเป็นผู้เล่นที่อยู่หลังเงาของตำแหน่งศูนย์หน้า แต่ระบบของคาวาซากิไม่มีตำแหน่งนั้น และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ โดยแฟนบอลคนสุดท้ายก็ได้ออกมาเผยข่าววงในเกี่ยวกับชนาธิปและคาวาซากิที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยว่า อย่างไรก็ตาม ฉันได้ข่าวที่ได้ยินมาจากบุคคลใกล้ชิดของผู้เล่นคาวาซากิ ว่าสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยชนาธิปรวมถึงการย้ายทีมแบบยืมตัว เนื่องจากผู้เล่นเองต้องการที่จะท้าทายการต่อสู้ในตำแหน่งของคาวาซากิต่อไป ดังนั้นความเป็นไปได้ที่ชนาธิปจะออกไปจากคาวาซากิในเร็วๆนี้ ยังคงไม่มีความเป็นไปได้ ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลชาวญี่ปุ่น เกี่ยวกับชนาธิปหลังจากที่เจ้าตัวยังคงไม่มีชื่อในเกมเจลีกเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีในบอลถ้วยของชนาธิปนั้น ไม่สามารถเป็นแรงจูงใจให้โค้ชโอนิกิยอมใจอ่อนได้เลยครับ เจ้าตัวก็ยังจะดึงดันในการที่จะใช้แผนในระบบเดิมๆผู้เล่นเดิมๆอยู่เช่นเคย จนสุดท้ายดูเหมือนว่าระบบวิธีการแท็กติกของโอนิกิในตอนนี้ จะดูตันไปหมด เพราะไม่น่าเชื่อว่าแม้แต่ทีมน้องใหม่อย่างไอบิเลกนิงาตะ ก็ยังจับทางแผนของโอนิกิได้อยู่หมัด ซึ่งเชื่อว่าถ้าหากยังคงรักษาแผนอนุรักษ์นิยมแบบนี้อีกต่อไป ก็ต้องขอการันตีเลยว่ายากที่ในปีนี้คาวาซากิจะเป็นแชมป์เจลีกได้แหละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคอมเมนต์แฟนบอลชาวญี่ปุ่นของทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่ผมได้เก็บมาฝากกัน ซึ่งคอมเมนต์ทั้งหมดนั้นแปลโดยโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติแล้วนำมาเรียบเรียงใหม่เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งบางคอมเมนต์ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับภาษาต้นฉบับ 100% นัก ก็ต้องบอกว่าควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ